สวัสดีครับ โอ้ สวัสดีครับ มาพ้อแม่นโรงทานบอกนึกว่าโรงทานจะอ๋อมากินตรงนี้ใช่ไหม
ลอตเตอรี่ค่ะเมื่อกี้
อ๋อ <laughs> แวะชมโรงทานนะครับ ครูเพนประภา ครูจันยา ส้มตำ โรงทานส้มตำอร่อยครับ ครับ พามาชมโรงทาน อันนี้โรงทานวัดดงน้อยพัฒนา ครับ
แล้วบอกค่ะ
ครับ โอ้ย ครับผม เป็นตาแซ่บเนาะขนมจีนนะ จ้า โอ้ อันนี้แจก อันนี้คืออะไรแห้ง เป็นตาถือเมืออยู่ อันเปียกๆ ไม่ได้ ขอบพระคุณ ขอบพระคุณมากครับ อันนี้คือตั้งแน่นะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ โรงทานมาหลายนะพี่น้อง โรงทานวันนี้เป็นงานบุญกฐินวัดส้างพระอินทร์เด้อครับ บ่ได้มาเข้าคิวเด้อ นี่มาถ่ายรูปซื่อๆ นี่ มาถ่ายรูป ถ่ายรูปอันเข้าคิว อันมารอกินนี่สนใจสากใหญ่หรือครกใหญ่นี่ อ๋อ พุ่นน่ะ อันนี้เขาเรียกอะไร ตำมะกล้วย ตำมะกล้วย ไผแซ่บไผนัวจะไปกิน ตามไปกินอยู่ยโสธรเด้อ พุ่นน่ะ โอ้ คือสิมีแฮงเนาะยายเนาะ ได้กำสากใหญ่เนาะ มีแฮงแม่นบ่ เออ บ้าน ได้มีแฮงย้อนสากอะไรเนาะ เออ
เก๊กบ่ตักนะ
เออ พุ่นน่ะ อ้าว ตัก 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 เออ พุ่นน่ะ เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บครับ
ตักเอาไป
เป็นตาแซ่บ ตักไปตักมัน บ่จัก คือบ่ตักให้ข้อยแหน่ ข้อยคาถ่ายรูปอยู่ ซ้อน สักซ้อนหนึ่งพอแล้ว โอ้ย
จับบ่วงแล้วนะ
อย่าญาติกัน ยังหลายครก ยังหลายครก ยังหลายสาก ยังหลายครกอยู่ อย่าญาติกัน อย่าญาติกัน ข้อยละบ่มีถุงน้ำหมูให้กับเขาจะได้นะ เห็นแล้วเห็นถุงแล้ว ตักข้อยเนี่ยจักซ้อนหนึ่งเนี่ย
อ่ะ ของเจ้าอ่ะ อ่ะ ยัดให้ก่อน
ข้อยเนี่ย
เดี๋ยวเอาตัวนี้
เออ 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 โรงทานเพิ่นได้บุญกุศลหลายนี่ โรงทาน ของข้อยเด้ เออ
บ่ให้เอาสิออกไป
โอ้ ยังเหลือเป็นครึ่ง ยังหลาย ขอบพระคุณครับ ครับ ครับ พี่ ทางพี่ก็มีนี่ อันเดียวกัน อันเดียวกัน บ่ต้องแย่งกันครับ บ่ต้องแย่งกันครับ อันเดียวกันครับ โรงทาน โอ้ โรงทานหลาย วัดส้างพระอินทร์มื้อนี้ บุญกุศลใหญ่ โรงทาน 50 เกือบ 100 โรงทานครับวันนี้ โรงทานเยอะมากครับ โรงทานน้ำก็มีนะครับ เยอะหลายโรงทาน พามาชมโรงทานก่อน กฐินจะแห่ประมาณสัก 10 โมงครึ่งหมดนะครับ ตามกำหนดการเพิ่นนะครับ มันมีโรงทานหลายโรงทานครับ ตามมาชมโรงทานกันต่อนะครับ นี่ก็เป็นโรงทานน้ำดื่ม ที่วัดส้างพระอินทร์ครับวันนี้โรงทานเยอะมากครับ มาทำบุญทอดกฐินครับ ที่วัดส้างพระอินทร์ครับ นี่เดี๋ยว ยายแหลมก็มาโรงทานกินกัน วัดส้างพระอินทร์ ตำมะกล้วย
อย่าถ่ายคลิปคุณไปถ่ายนมกิน
เพชรตำกล้วยไหน
ขอนมเจ้านมกิน
อันนี้โรงทานขนมจีนครับ ป้าขนมจีนเป็นตาแซ่บ ขาวไปลอยเลย โรงทานขนมจีนส้มตำนะครับอันนี้นะครับ
มาไกลได้จ้ะขอบคุณค่ะ เอาแต่น้ำมันออกมา
โอ้โรงทานขนมจีนครับมีแต่ขนมจีน ขอลัดคิวนะครับ อันนี้ส้มตำ โรงทานส้มตำครับ
ส้มตำตำแตงขนมจีนน้
จากไหนครับเนี่ยกับโรงทานนะครับ
ำจาก BJ คลินิกครับ
โอ้โอเคครับขอบคุณครับ ตำแตงก็มี แต่อันเป็นตะแซบตะแซบใส่มะกอกโอ้โหอร่อย จัดไว้ได้สวยงามนะครับ มาเด้อครับที่วัดส้างพระอินทร์ 50 กว่าโรงทานวันนี้ อันนี้เป็นผัดหมี่ ผัดหมี่โรงทานผัดหมี่ ขายดีมากจะหมดแล้ว <laughs> อร่อย อร่อยสงสัยอร่อยมากเลยหมดไม่ทันแล้ว นี่โรงทานไอติมนะครับ
ตำหมักแตง
วันนี้วันเป็นวันบุญกฐินครับวันบุญกฐินเป็นวัน สัปดาห์สุดท้ายของบุญกฐินนะครับในรอบปีนะครับอยู่ที่วัดส้างพระอินทร์นะครับพี่น้องเด้อ วัดส้างพระอินทร์ครับโอ้ป้าอ่อนกันมาได้กันกะทิไปเอาไม้ กันละรอคิวสุดท้าย เสได็ยกถาด <laughs> ครับ ข้าจะถ่ายรูปต้องใส่กระเป๋าเป้ไปก่อนเดี๋ยวสิบ่ได้กินน้ำมู โรงทานครอบครัวพระพลพัฒน์อ๋อพัดมีโคราชตัวนี้โอ้ของแท้ นี่กล้องไงผมเนี่ยครับ ครับกล้องเลย โอเคครับขอบพระคุณมากครับ ชม บรรยากาศโรงทานที่วัดส้างพระอินทร์
โอ้อยู่พุ่นกับอยู่เต้นท่าน้ำใจสีเขียวทั้งหน้าเด้อ
พามาชมขึ้น ชมด้านบนนะครับ ด้านบนก็มีโรงทานอยู่นะครับ
ไปบูชาเอาซะบ่มีเด้ หมดแล้วคือหมดเด้ ปีนี้ปีสุดท้ายเด้ท่านพอที่ใช้เรากับเกษียณเลย
ด้านบนมีโรงทานอยู่นะครับ
เราบ่เฮ็ดมาอีกเด้ นอกจากผู้ใหม่มา น้องนุ่งลูกหลานเขาเฮ็ดมาต่ออีกนะครับ
อันนี้ผอ.กบโฆษก
ผู้ใดอยากได้เหรียญก็ไปบูชาเอาอยู่เต้นเดียวทั้งหน้า
วัดก็ กำลังเป่าประกาศ เกี่ยวกับ
ขึ้นมาปุ๊บ
งานบุญวันนี้
เต้นเดียวอยู่ทั้ง ซ้ายมือนะครับเต้นนั่นแหละเต้นโรงเรียนทางน้ำใจนั่นแหละ สิบูชาเอาใจเรียนกับเอาโลกสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผอตับเต่า ตับเต่าตับเต่า ถ่ายรูปถ่ายหอได้เด้อ นะครับถ่ายรูปถ่ายหอไว้ผู้ใดก็ได้ต้นเงินมาก็อยู่ต้นเงินหมู่มาถ่ายก็ได้แต่ผมเป็นยังดอก
อยู่นี่ครับวันนี้ครับอยู่นี่ครับ
เอาโลดถ่ายรูปถ่ายรูปก็เลยถ่ายรูปถ่ายรูป
วัดสร้าง
ตะเหล่เนาะ หาเรื่องยูทูบเทียนเขียนไปเลย
พระอินทร์ครับทอดถวายวัดสร้างพระอินทร์นะครับวันนี้
นะครับ
อีกประมาณสัก
ท่านรองพอเขต
10:30ก็จะมีการ
แต่ละสายแต่ละฝ่ายครับ
แห่ กองกฐินครับ
ถ่ายรูปนะครับ
มีกองยาวครับเดี๋ยวค่อย
ถ่ายรูปไว้นะครับ
ติดตามรับชมครับ
โย่ข้าพาดทูมาครับ
วันนี้ผมนำภาพบรรยากาศโรงทานมาให้ชมก่อนนะครับ
บ่ได้ถ่ายรูปไว้มันห้าเป็นอย่างมาแบบใครไปถ่ายใครไปทอดกฐินวัดส้างพระอินทร์บ้างแบบยกมือบังลูกว่าบ่ได้ยกจะคนถึงมิดได้ บ่คือคุณมิดแล้วเราได้ยกและขบวนมาจากก็คือนี่คือมิดเลย
คนเยอะมากครับ
น้องนุ่งต่างๆนะครับ
สายบุญสายทาน วันนี้นั่งรอกันเพราะว่า
มา ท่านเกษตรน้องไปโอ้ถ่ายรูปเกษตรน้อง
พระจะลงมาบิณฑบาตก่อนนะครับ
ถ่ายนะเห็นบ่ผมว่าถ่ายรูปร่างมาเห็นนะครับถ่ายไว้เลยครับห้าพักภูมาห้าคนถามด้วยเนาะ
อันนี้โรงทาน
เจ้าไปทอดกฐินวัดส้างพระอินทร์อยู่บ่ก่อนบ่ได้ไป
เคฟเคฟเคฟ
ไปทางซ้ายเด้อเจ้า
โรงทานเคฟครับ
เจ้าไปทอดกฐินวัดส้างพระอินทร์อยู่บ่ปีนี้ไปเอาตรงไปทางขวาเด้อตรงไปเฮ็ดบุญมาแล้วบ่ได้ได้ครับตาบ่เห็นได้ครับเดี๋ยวตาบ่เห็น
เคฟเคฟครับโอ้โห
ถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปใส่ห้อยไว้เป็นอนุสรณ์
กำลังใส่หน้าอร่อยมากครับ
นะครับเพิ่งเฮิงปีหนึ่งมีเที่ยวหนึ่งได้กฐินกองสุดท้ายได้ นะครับ สิไปทอดกฐินอีกมื้ออื่นโอ้ยมื้ออื่นไปหาทอดกฐินอำเภอเมืองไปทอดกฐินท่าไปทอดกฐินสกลจ้างกับบ่ได้ทอดเด้อสิบอกให้นะ เลี้ยวคือเลี้ยวได้ จบคือจบได้ปีนี้เนี่ย
กำลังใส่ เครื่องครับ เคฟเคฟ
ขอบใจน้องนุ่งเด้อท่านอภิชัยท่านเกษตรถนอม เตรียมโตเด้อเดี๋ยวหลวงตาเอามาแม่มาแม่ครับขึ้นมาย่างลบไปลบมาอยู่แถวนี้เนี่ยขึ้นมาขึ้นมาเทิงศาลาเด้อ อย่าเพิ่งไปเข้าแถวก็ได้ก็เตรียมสีคุณนะเพิ่นน้ำมันยังบ่ฮ้อน นะครับน้ำมันยังบ่ฮ้อน พุละตอนให้กฐินเสร็จพุละจะเข้าแถวนะครับตอนนี้แก๊ส ยังไปเอาแก๊สอยู่แก๊สมืดพอดีนะครับ อย่าเพิ่งไปเข้าแถวก็ได้ไปเข้าแถวก็ไม่ได้กินดอกนอกจากน้ำหักไม้
สวัสดีครับเอ้ยไม่เมา
น้ำหักไม้ปลาแหล่อยู่ข้างหน้าได้กิน
ยังไม่เมายังไม่เมา
ครับผม
มันนอนไปเอา
<laughs>
เจริญพรญาติโยมเดี๋ยวจะแจ้งรายละเอียดการรับบาตรของคณะสงฆ์
มันนอนไปก็ได้ เลยนวดเราตั้งไว้ใส่เลย มันสิล่มบนนวดโตมันเอียง
เราจะเริ่มตั้งแต่ทางลงศาลา
โต๊ะมันเอียงเนาะต้องยกขาโต๊ะขึ้นนะครับ
เราจะอยู่ขวามือของพระเท่านั้น
เอาอะไรรองถาด อะไรรองถาดแบบนี้เอามันจะได้ไม่เอียงก็ได้นะ
จะไม่อยู่ซ้ายมือจะไม่ทำสองแถ
ขอแก้วหนึ่งได้ไหมครับ ครับ
ได้เลยเอาหยิบเลยจ้ารอ
วจะเริ่มจาก
ขอบพระคุณมากครับ
พี่เกลือรอ
ศาลาที่อาตมายืนอยู่แล้วจะเวียนไปที่
โรงทานน้ำดื่มนะครับ
อุโบสถแล้วจะเวียนกลับมาไปวางอยู่ที่ประตู
โรงทานน้ำดื่มจากไหนนี่ครับ
เราจะไม่ทำสองแถว ให้ทำแถวเดียวเท่านั้นเพราะในการ
โอ้โหโรงทานหมูทอง จากท่าพนมครับญาติธรรมครับ
เอาของออกจากบาตรมันจะยากถ้าทำสองแถว เจริญพรคุณโยมทางนี้ไปทางนั้นเลย แถวนี้ทั้งหมดลุกเลยครับ เราจะทำแถวเดียว
เดี๋ยวพามาชม กองยาวกำลังตั้งขบวน
เพื่อความสะดวกในการรับบาตร
ฝากกดติดตาม กดไลค์นะครับคอมเมนต์เข้ามาอย่างสร้างสรรค์นะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมคลิปครับ คอยติดตามตอนต่อไปครับ ตอนต่อไปก็จะเป็น
เอาเด้อจัดแถวตรงนะครับ
การแห่กองกฐินครับมีกองยาวครับรับรองว่าวันนี้สนุกครับ กดติดตามกดกระดิ่งไปเด้อพี่เด้อขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
การเห็นอาจารย์ ว่ายุ่งยากปานใดนะครับเกี่ยวกับ